เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Weekly Invest นะครับจากทางบลจ. Asset Plus ก็เป็นการ update สถานการณ์การลงทุนนะครับประจำวันที่ 13 กันยายนนะครับปี 2564 นะครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับก็นำโดยตลาดสหรัฐนะครับที่ S&P 500 เนี่ยก็ลงไป 1.69% เช่นเดียวกับดัชนีตลาดหุ้น NASDAQ นะครับหุ้นเทคโนโลยีก็ลบไป 1.61% นะครับหรือยุโรปเองก็ลงไปเล็กน้อยเหมือนกันนะครับประมาณ 1% กว่าๆแล้วก็ตัวที่โดดเด่นมากๆก็หนีไม่พ้นตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับที่ยังมีแรงหนุนนะครับจากเรื่องของ การเลือกตั้งนะครับที่คาดว่าจะเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีเรื่องของมาตรการเศรษฐกิจอะไรที่ออกมาเพิ่มเติม ดัชนีนิเคอิเนี่ยบวกขึ้นไปได้ถึง 4.3% ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ตลาดหุ้นจีนเองก็ถือว่าฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับก็ปรับตัวขึ้นมาได้ 1% สำหรับ MSCI China ในขณะที่ถ้าเป็นจีนที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่จีน A share เนี่ยขึ้นมาถึง 3.5% นะครับแล้วก็อีกตลาดหนึ่งในอาเซียนที่ปรับตัวโดดเด่นในสัปดาห์นี้ก็เป็นตลาดหุ้นเวียดนามนะครับที่ปรับตัวขึ้นมาได้ 1.5% นะครับในขณะที่ถ้าไปดู สัญญาณอื่นๆนะครับค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าเล็กน้อยนะครับ 0.59% น้ำมันก็ทรงๆนะครับบวกขึ้นเล็กน้อยทองคำปรับลดลงประมาณ 2.2% นะครับในขณะที่ผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีของสหรัฐเนี่ยนะครับก็ทรงตัวนะครับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยจาก 1.32% ขึ้นมาอยู่ที่ 1.34% นะครับก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าก็ถือเป็นสัปดาห์ที่มีตัวเลขเศรษฐกิจออกมาพอสมควรนะครับอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับถ้าไล่เรียงไปก็อเมริกาเนี่ยนะครับก็ จะมีการออกมาปรับลดการคาดการณ์ GDP ของไตรมาส 3 ลงโดย Morgan Stanley นะครับก็ปรับลดลงมาเหลือ 2.7% นะครับก็หลักๆก็เรื่องของการที่ตัว Delta Variant เนี่ยมันเริ่มมีผลกระทบกับเรื่องของ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคบ้างนะครับ Goldman Sachs เองก็ไล่ๆกันก็ปรับลดลงมาจากปีนี้จากประมาณการทั้งปีอยู่ที่ 6.2 เนี่ยปรับลงมาเหลือ 5.7 นะครับอันนี้จะเป็นฟากฝั่งอเมริกาที่มีการ downgrade หรือการลดประมาณการตัวเศรษฐกิจนะครับที่เกิดจากเรื่องของ Delta variant ที่กลับมาระบาดอีกครั้ง ส่วนทางด้านยูโรโซนเองนะครับก็มี ตัวเลข GDP ออกมาเนี่ยถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับไตรมาส 2เนี่ยโตถึง 14.3% นะครับเมื่อเทียบกับที่ตลาดคาดที่ 13.6% นะครับแล้วก็ ที่ยุโรปเนี่ยมีข่าวใหญ่นะครับมีการประชุม ECB นะครับแล้วก็ ทางประธาน ECB ก็มีการออกมาพูดถึงการที่จะเริ่มนะครับลดวงเงินการเข้าซื้อ QE นะครับผ่านโครงการที่ชื่อว่า PEPP นะครับต้องบอกว่ายุโรปเองเนี่ยมีโครงการหลายอันมากนะครับในส่วนของที่เรื่องของนโยบายการเงินนะครับหนึ่งนั้นที่เป็นโครงการใหญ่มากๆก็คือ PEPP นะครับที่มีวงเงินเข้าซื้อตัว QE เนี่ยสูงถึง 1.85 trillion ยูโรนะครับก็ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วในช่วงที่เริ่มมีการระบาดของโควิดนะครับล่าสุดก็ออกมาส่งสัญญาณว่าในไตรมาส 4 เนี่ยจะเริ่มซื้อน้อยลงแต่ก็ถือว่ายังไม่ได้น้อยลงมากนะครับจากที่ผ่านมาเนี่ยจะซื้อเฉลี่ยต่อเดือนประมาณสัก 80,000 ล้านยูโรนะครับอันนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าที่บอกว่าลดเนี่ยนะครับไตรมาส 4 เนี่ยก็จะลดเหลือประมาณสัก 70,000 ล้านยูโรก็ลดไปเล็กน้อยนะเพราะว่า ทาง ECB ก็มองว่าตอนนี้เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยเริ่มมีโมเมนตัมการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็มาตรการเนี่ยคงอาจจะมีความจำเป็นน้อยลงแต่ก็ยังยืนยันว่าการเข้าซื้อวงเงิน QE เนี่ยจะดำเนินต่อไปอย่างน้อยจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้านะครับแล้วก็หลังจากนั้นเองถ้าสถานการณ์ยัง มีความเสี่ยงอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องเดลต้าที่กลับมาหรือเรื่อง variant ตัวใหม่อะไรเนี่ยทาง ECB ก็พร้อมที่จะเข้าซื้อนะครับเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับเพราะนั้นจริงๆทรายที่ออกมาเนี่ยนะครับตอนแรกก็คือมีการประกาศ taper นะครับจริงๆก็เรียกว่าชัดเจนกว่าฝั่งสหรัฐด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าตลาดเอง สามารถปรับตัวขึ้นได้นะครับในช่วงวันพฤหัสศุกร์หลังจากที่มีการประชุมก็เรียกได้ว่าเป็นท่าทีที่ยังค่อนข้าง โดวิชนะครับหรือนโยบายการเงินที่ยังค่อนข้างผ่อนคลายนะครับแล้วก็ยุโรปเนี่ยคาดว่าโอกาสจะขึ้นดอกเบี้ยได้ครั้งแรกเนี่ยน่าจะหลังจากสหรัฐไปอีกเป็นปีนะครับก็คือสหรัฐอาจจะเริ่มขึ้นได้2023นะครับยุโรปเนี่ยอาจจะเริ่มขึ้นได้ครั้งแรกเนี่ยปี2024เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ท่าทีของยุโรปเนี่ยยังถือว่าค่อนข้าง positive นะครับเศรษฐกิจโมเมนตัมก็ดีนะครับนโยบายการเงินก็ยังผ่อนคลายค่อนข้างสูงอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ช่วงที่ผ่านมาหุ้นยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นตลาดหนึ่งเลยนะครับในปีนี้ที่ perform ได้ค่อนข้างดีมากนะครับถ้าข้ามมาประเทศใหญ่ๆอย่างเอเชียเราจีนเองเนี่ยตัวเลข ส่งออกเนี่ยออกมาถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดพอสมควรนะครับแต่ว่าประเทศจีนเองก็ตอนนี้ยัง เจอกับมรสุมหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กฎเกณฑ์นโยบายของภาครัฐที่ออกมานะครับในธุรกิจเกมก็มีออกมาเพิ่มเติมนะครับว่าธุรกิจเกมเนี่ยจะแสวงหากำไร ไม่ควรแสวงหากำไรได้มากนะครับแล้วก็มีการเรียกบริษัทดังๆอย่าง Tencent หรือ NetEase เข้าไปเพื่อที่จะหารือในการที่จะออกมาตรการคุมเข้มอะไรเพิ่มเติมออกมานะครับก็แต่ว่าตอนนี้ตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยก็เริ่มที่จะยืนระยะได้แล้วนะครับก็อย่างที่ แจ้งไปเมื่อช่วงต้นว่าตลาดปรับตัวขึ้นด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ตอนนี้หุ้นจีนอาจจะอยู่ในเฟสของการ พักฐานนะครับแล้วก็อาจจะทรงตัวแกว่งอยู่ในกรอบแคบอีกสักระยะหนึ่งรอความชัดเจนจากเรื่องภาครัฐให้แน่นอนก่อนนะครับว่านโยบายเนี่ยน่าจะใกล้จบแล้วนะครับก็อาจจะเป็นจังหวะที่หุ้นจีนเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาได้ในอนาคตนะครับส่วนอีกตลาดหนึ่งก็คือญี่ปุ่นที่ perform ได้ดีมากตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ออกมาก็ดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับบวก 1.9% แล้วก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นตั้งแต่ต้นปีเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยตลาดหุ้นของญี่ปุ่นเนี่ยยังค่อนข้าง laggard เขาเพื่อนนะครับซึ่งดัชนี อย่างตัวนิเคอิเองเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเพิ่งขึ้นมาแค่ประมาณสัก 10.7% นะครับเทียบกับสหรัฐ S&P 500 ขึ้นมา 18.7 นะครับหรือว่าทางยุโรปเองก็ขึ้นมา 18.7 เช่นเดียวกันเพราะนั้น เลขของการวิ่งของหุ้นญี่ปุ่นหลังจากนี้เนี่ยก็มองว่ายังมีโอกาส ไปได้ต่อเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ก็อีกตลาดหนึ่งในกลุ่มของอาเซียนนะครับก็ตลาดหุ้นไทยเราเองก็ ปีที่แล้วปรับลดลงเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับภูมิภาคเนี่ยก็มีการปรับขึ้นปรับลงที่ต่างกันไปนะครับเวียดนามเมื่อกี้เรียนแล้วว่าเป็นตลาดที่ปรับตัวขึ้นดีนะครับแล้วก็จาการ์ตาอินโดนีเซียกับมาเลเซียเนี่ยลงเล็กน้อยนะครับก็ถือเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้าง mix กันนะครับในหลายตลาดแล้วก็หุ้นไทยเองสัปดาห์นี้มีต่างชาติเข้าซื้อมาประมาณสัก 4,000 ล้านนะครับก็คิดว่ายังมีความคาดหวังเรื่องของ ธีมของการเปิดเมืองนะครับของประเทศไทยซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าการฉีดวัคซีนเองก็ดูจะเดินหน้าไปได้ดีนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโดยรวมก็ถือว่าทรงตัวนะครับจากหลังที่มีการเปิดประเทศหลังจากที่มีการผ่อนคลาย กฎเกณฑ์ต่างๆนะครับให้สามารถออกไปทานข้าวที่นอกบ้านได้นะครับก็10 กว่าวันแล้วก็ยังเห็นตัวเลขทรงๆอยู่แถวๆ 14,000 15,000 ก็หวังว่าหลังจากนี้อีกสัก2สัปดาห์ถ้าตัวเลขยืนอยู่ประมาณนี้ได้เนี่ยก็คิดว่าการที่จะทยอยเปิดมากกว่านี้รวมถึงการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วงประมาณไตรมาส 4เนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้มากขึ้นนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับแล้วก็ sentiment ของตลาดหุ้นไทยเองหลังจากนี้ก็น่าที่จะดูดีขึ้นนะครับก็ ปัจจัยการลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับจริงๆตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจเนี่ยก็ ฝั่งอเมริกาก็จะมีเรื่องของ ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนะครับตัวเลขยอดค้าปลีกที่จะออกมาเช่นเดียวกันกับยุโรปเองก็จะมีตัวเลขเงินเฟ้อเช่นเดียวกันนะซึ่งแน่นอน2ประเทศนี้เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะเริ่มมีการทยอยลดวงเงิน QE นะครับหรือลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก็ดูว่าถ้าเงินเฟ้อเริ่ม มีการอ่อนตัวลงก็โอเคธนาคารกลางพวกนี้ก็คงจะไม่ได้มีการที่จะเร่งถอนมากนะแต่ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อยังเร่ง สูงขึ้นมามากกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยก็อาจจะทำให้ธนาคารกลางสองแห่งนี้เนี่ยมีการเร่งการถอนวงเงินเนี่ยเร็วขึ้นกว่าเดิมนะวันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่มีผลกระทบกับตลาดเช่นเดียวกันส่วนตลาดหุ้นจีนเองทางฝั่งประเทศจีนเองเนี่ย ก็จะมียอดเงินกู้นะครับของ New Yuan Loan นะครับที่จะออกมารวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอย่างเช่นตัวเลข FDI ตัวเลขค้าปลีกนะครับตัวเลขการลงทุน ในสินทรัพย์ถาวรก็อันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ตัวเลขเมืองจีน ออกมาหลายตัวนะครับในขณะที่ญี่ปุ่น จะมีตัวเลขทางเรื่องของ export นะครับที่ออกมาก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นประเทศส่งออกเป็นหลักถ้าตัวเลขนี้ยังดีอยู่ก็น่าที่จะเป็นตัวช่วยเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยยังมีโมเมนตัมที่ดีต่อไปเช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามาดูฝากฝั่งของvaluation นะครับของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับประเทศที่ยังถือว่าระดับราคายังถูกนะครับเมื่อเทียบกับ ในอดีต5ปีที่ผ่านมานะครับวัดจาก earning yield gap นะครับก็มียุโรปญี่ปุ่นเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ประเทศที่ต้องบอกว่าถูกมากๆตอนนี้ก็หนีไม่พ้นเวียดนามนะครับที่ มีการปรับตัวย่อลงไปในช่วงที่มีเรื่องของ โควิดระลอกใหม่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้น กลยุทธ์ในสัปดาห์นี้เองเนี่ยนะครับถ้า ในประจำเดือนกันยายนเรายังคงแนะนำนะครับให้ลงทุนในหุ้นยุโรปนะครับอย่างของ Asset Plus เราก็จะมี SPEUG นะครับก็คิดว่าถ้ามีจังหวะย่อตัวก็มีโอกาสที่จะทยอยสะสมได้นะครับคิดว่าเศรษฐกิจยุโรปโมเมนตัมยังดีนะครับเรื่องโควิดเองก็สถานการณ์ก็ดูจะสามารถควบคุมได้แล้วนะครับเปิดเมืองมีผู้ติดเชื้อบ้างแต่คนเสียชีวิตน้อยอะไรต่างๆนะครับเคสร้ายแรงน้อยก็คงไม่ได้มีผลกระทบอะไรนโยบายการเงินล่าสุดที่ออกมามีการลดวงเงิน QE ก็ลดแบบน้อยมากแล้วค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคงอีกไกลมากนะครับอีก2ปีกว่าๆจะเริ่มขึ้นนะครับแล้วก็โมเมนตัมของหุ้นยุโรปเนี่ยในทุกอย่างเนี่ยปัจจัยยังค่อนข้าง positive นะครับเช่นเดียวกับตลาดญี่ปุ่นนะครับของเรามีกองทุน SPJSC นะครับก็คิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่ยังแนะนำให้ follow buy ได้นะครับก็ยังคิดว่า หลังจากที่หุ้นญี่ปุ่นเนี่ยยังขึ้นช้ากว่าเขามากนะครับในหลายๆประเทศก็หลังจากนี้เองที่ มี การที่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันลาออกไปแล้วก็กำลังจะมีการเลือกตั้งภายใน 1-2 เดือนข้างหน้านี้ครับก็น่าจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนนะครับให้มีการคาดการณ์เรื่องของ นโยบายเศรษฐกิจ ชุดใหม่ๆที่จะออกมารวมถึง เรื่องของการที่เศรษฐกิจเนี่ยน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับหลังจากที่ญี่ปุ่นเองก็สามารถที่จะควบคุมเรื่องโควิดได้ดีละผู้ติดเชื้อเนี่ยเห็นอยู่บางวันก็ต่ำหมื่นแล้วนะครับแล้วก็ คิดว่าการเปิดประเทศในไตรมาส 4 หรืออย่างช้าไตรมาส 1 ของญี่ปุ่นก็จะมีโอกาสเหมือนกันเพราะฉะนั้น กองทุน SPJSC ก็เป็นอีกตัวนึงที่เรา ยังแนะนำอยู่ในเดือนนี้นะครับเช่นเดียวกันกับฝั่ง EM กองที่เรายังชอบอยู่แล้วก็แนะนำอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือ SP เวียดนามนะครับตลาดหุ้นเวียดนามยังเป็นตลาดที่น่าจะยังมีการเติบโตโดดเด่นมากที่สุดตลาดหนึ่งใน emerging market นะครับแล้วก็การควบคุมเรื่องของโควิดต่างๆเวียดนามก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีละนะครับผู้ติดเชื้อก็อยู่ระดับหมื่นต้นๆการฉีดวัคซีนก็เร่งตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนไปว่าระดับราคาปัจจุบันยังถือว่าค่อนข้างถูกนะครับเมื่อเทียบกับ ค่าเฉลี่ยในอดีตที่ผ่านมานะเวียดนามก็เป็นตัวหนึ่งที่เรายังค่อนข้างชอบนะครับในระยะต่อไปนะครับส่วนกองทุนที่เป็นลักษณะ thematic นะครับก็ ประจำเดือนกันยาเรายังคงชอบตัว SP Power นะครับก็ยังแต่ว่าตัวนี้เองที่เรียนไปมาตลอดว่าจะเป็น หุ้นในกลุ่มที่เป็น Clean Energy นะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับ รถยนต์ไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้านะครับหรือธุรกิจที่ทำแบตเตอรี่ลิเธียมต่างๆตรงนี้ซึ่งก็ มีความคาดหวังว่า ในการประชุมนะครับUN Global Climate Change ในเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะมีการ ออกมาให้คำมั่นสัญญาของผู้นำในแต่ละประเทศในการที่จะผลักดันการใช้ธุรกิจการใช้พลังงานสะอาดและรถยนต์ไฟฟ้าให้มากขึ้นก็จะเป็นผลบวกกับ หุ้นในกลุ่มพวกนี้นะครับเช่นเดียวกันกับการลงทุนในธีม ESG Fund นะครับโดยเฉพาะในยุโรปแล้วก็ในเอเชียในญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มมีกระแสเงินลงทุนไหลเข้าอย่างต่อเนื่องก็คิดว่าน่าจะเป็นโมเมนตัมเชิงบวกต่อไปนะครับก็ SP Power เรายังแนะนำเป็น Trading Buy นะเพราะตัวนี้ก็มีความผันผวนพอสมควรนะครับก็อาจจะมีจังหวะให้เข้าซื้อแล้วก็สามารถเก็งกำไรได้ในระยะสั้นๆเหมือนกันนะครับก็จะเป็น4กองทุนที่ยังทางบลจ. Asset Plus ยังแนะนำสำหรับการลงทุนในเดือนกันยายนนี้นะครับก็ การ update ข้อมูลประจำสัปดาห์นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านนะครับลงทุนด้วยการประสบความสำเร็จนะครับตลอดปี นี้และตลอดไปครับผมสวัสดีครับ